บายดีสบายีอีกเน้นเ้ทุกคนนเเ้าด็กนนอยังรทวันในมือเาเด็กนยเด็ก้อยกวันในมื่อเช้าเดกน้อยเก้อยงรอว่อาเดียวอย่างรอียวใมื่อเะเกนีอยเกน้อยมอทวนม่อ้าเด็อเ้ออกวเมอเ้าี็นเป็น้อยงุในเมื่้าเนยเด้อยงอวันในเืนนี้กเ็กน็แน้คืนนี่เ้เด็นคืนแดกก้รกันเพืงจะช้าได้น้อยง เพลงกับอารซิซอนซอนคือกันแต่ว่านักฟอนกับ่อเม่นคนเดียวกันอารซิฟอนต่างกันเดะกดฝออมบดเพลงก็ซิคือกับบดเพลงเก่า you know ที่น้องไม่กินเคยปล่อยไปแต่ว่านักฟอนมุ่งเปนคน ตัดเ,เป็นเอามูมาตัดเป็นคลิปลงเลยเอาหนูมาตัดเป็นคลิปลงเลยคลิปมีก็เบินน่งตกเฟินเข,าเขาเ้าใจเด็กน้อยไปก่อนเข้าใจกะว่าบานอื่นมวนกว่ากลางเวรจะเป็นผู้หญางปนกลางคืนจะเป็นเด็นนเดกน,อน,น,นอ้อยวนอยู่บานอื่นแต่ว่าบานน้องไม่กินบ่เคยสิมีคนไล่ไปบ่โบนบานที่ยายมีพอมงมาเหมือนเกเร เขาบ่ได้ไปเที่ยวอยู่บ้านอื่นน่ะหมู่เลยไปทางไปชมบรรยากาศอยู่บ้านอื่นอยู่บ้านน้องคิดได้มีคนไปอยู่แล้วแต่ว่าน้องมันกินอย่างน้องๆได้แล้วก็มันยากจ้ะเสียค่ารถค่ารางค์ <Ooh. S 2> ต้องไปคลิปก้อนนะหรคลิปนี้ก็จะเป็นฝนค่อนที่ซ่อง mm hmm. ทุกคนเดยตอนนี้น้องไปกินองคลิปไปยามเาวนะะ์นั้ จริงจะอับรถตอนสามประมาณหกโมงครึ่งนู่ว่าเจ็ดโมงแปดโมงอยู่ประมาณทุกทุกปีผ่านมามักมีคนผู้ยาวก่อนนะแต่ว่าเป็นยัางปีนีมี

ก็มีใครเนี่ยยอดนีก็ต่อยเปล่าดอกยอดแต่ก็ต่อยเปล่าน่าช่วยตัวแค่น่าช่วยตัวโยมมอของปีต่อเนี่ยเท่าน่าต่อยไม่เปล่ยน่ะต่ไม่เปล่ย่ยโยมเขาบองปีละปุ๊ดอนไในเปี่าดอก

แด่ค่อนควันละลันเลวเดี๋ยวดนก็ฝนก็ยังมีคนมาฝนีก่ข้าประกาศเพราะวัาฝนีะมาฝนในคืนนี้กะหากับคืนไปรเรียนเท่ากัน,รนครับ ยายมาที่มีองความวั万เนมาเด็กน้อยนับคนทุกคนเลยเคยบทเพลงที่พ่มากเข้ามาให้มันให้เหมือนก็มีความ宽大万ที่ฮะเขาบักก้าบบวกแบบน้องๆก็มเข้าไปแบบวัวอ๊อเขี่เราตาไม่ไปเรียนเที่ยวอยู่นาเป็นเที่ยวเป็นเที่ยว เม็นาตาหนักคนเลยดเป็นเด็กน้อยอันนี้นะอันนี้โมโดกะเต้รอตันอเลยไปกันไกลเนาะสำหรับคืนนี้เด็กน้อยนักคนทางมืดก็ทำนี้ขอเชิญับจะมีเพียงสามีอันนี้นะอันนี้มโดกะเต้พน้อยน้องเสื้อสีเรื่องฮะน้องกระฟอนนน้องอายุน้อยแต่ว่าน้องเพิ่มน้องเพิ่มีความกล้า เพื่อนมานนัเลยเพื่อนเลยเขาเปคน้เท่าคือตีตลอเท่หรอตาหรอบางคุณเขาสอบเพื่อนรวากับบานก้อนแล้วฝนเพลงจบแล้วก็เลยไปบานไปแกะเสื้อผ้าออกแล้วก็เลยกอทันมากแล้กมอเชียอ่างยแล้วมอสโเชนอดต่ารเยแล้วก็จะเอตงะเราเ่ยปอ่เา

เป่คกูจัอดเนี่ยเดี่ยวเปมาตอนแม่เรากีนว่าว่ากับค่มากอนยังนี้ถาวาจะเป็นนาบ้านคุเตะเนคนมอบีจะเป็นนายบ้านนายบ้านเรต้มาด่ตัวในบ้านเราจะตัว บานนาซ้ำาซางมันก็เป็นบานผาซาเพราว่ามันก็เป็นบานเดียวกันในบานก็่วมกันเลยบ้านผาก็มีอบานน้ก็มีด้นบานในบานนีมีซ้ำปนอยู้ซ้ำกผ้าสางปนกันเลยแปลว่าเป็นบานเดียวกันเป็นตัว้องในบ้านเยอะนออ้อเป็นบานเดียวกันแต่ว่ามีซ่องซื่อคือปากปากถึงถงถึงเป็น้าาเลเนบานน้ซ อาเ่งน,นี้ต่อของตารจะจ้าเาตอนนั้นตอนนี้กัน้องๆยิน่ะเ่อนก็ไปแล้วอยายข้องควันหน่วันนึงน้องๆก็อเงล้าให้จิเพลงนึงเป็นเพลงที่เฮียมาเจ้าหเฮียเบื่อนน้องก็ซีฮอนเพลงหล้านี่เพลงหนึ่งก้อนแล้วจึงมจิหมดค่ำคืนนี่ อนแว็บใส่ท้างากเลยเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงเป็นสุดท้ายแล้วว่าเพลงนี้จบลงไปอมับสิเดาทุกคนไปก่อน Aku เวาเท่าจ yes? ้ะีพกันไม้คลิปต่อไปเว่าลำบุกับทางต่อไปทางนั้นเราโนยตาเท่าใ่คอนควันล้ก็ใม่้อนเอแ้กุการวารอสบายแ่วเอาจากอเต้ใช้พ่อเต้เอ่อเ